สวัสดีทุกท่านครับ หลังจากที่หลายๆวิดีโอก่อนหน้านี้ เราใช้วิธีการขยายพันธุ์มะนาวด้วยวิธีการปักชำกัน สำหรับคลิปนี้ เรามาใช้วิธีการขยายพันธุ์มะนาวด้วยวิธีการตอนกันบ้างดีกว่าครับ และผมได้เตรียมอุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีดังนี้เลยครับ กิ่งพันธุ์ที่ดีจะต้องเป็นกิ่งที่ไม่อ่อน เกินไปหรือไม่แก่เกินไป ให้เลือกเอากิ่งกลางอ่อนกลางแก่ หรือกิ่งที่มี ลายสีน้ำตาลสลับกับสีเขียว นั่นแสดงว่าเป็นกิ่งที่กำลังเหมาะในการที่จะใช้ในการตอนเลยครับ ก็ได้กิ่งที่ มีความพอดีแล้วนะครับ ก็ประมาณกิ่งนี้ เดี๋ยว เอาใบออกหน่อย เพราะว่าเราจะได้ทำงานสะดวก ผมจะใช้มีดนะครับที่เตรียมมาคว้านกิ่ง บริเวณใต้ตา ซึ่งตาของพืชก็จะอยู่บริเวณ โคนใบนะครับ โคนของใบก็ คว้านนะ ส่วนเนื้อเยื่อผมจะไม่ขูดนะ ผมจะใช้วิธีการ เช็ดด้วยผ้านะครับ โดยการ จับแน่นๆแล้วก็บิด อ่า ครับ เนื้อเยื่อจะสะอาดดีกว่าเราใช้ มีดขูดแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้ เนื้อไม้เสียหายได้นะครับ ก็ ลองนำไปใช้ดูวิธีการนี้นะครับ นี่ก็ พอชื้นๆครับ แช่น้ำ พอชื้นๆแล้วก็บีบน้ำออกนะครับอย่าให้เปียกจนเกินไป ขั้นตอนการมัดครับนับมัดให้แน่นนะครับ มัดให้แน่น ล็อกครับเชือกฟางหมุนสักสองเกลียวหนึ่งนะครับเวลาเราดึงปั๊บ มันก็จะไม่คืนเห็นไหมเราก็สามารถที่จะ ผูกเป็นปมอีกทีหนึ่ง ดึงแน่นๆครับเพื่อความชัวร์ว่ามันไม่หมุน พันทั้งสองครั้งครับ แล้วก็ดึง เนี่ย เห็นไหมครับมันไม่หมุน ลักษณะของ ตุ้มนะที่ใช้ตอนไม่หมุนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็ รอครับ หลังจากครบ ยี่สิบห้า วันแล้วก็บางกิ่งก็เริ่มที่จะเห็นรากโผล่ออกมาบ้างแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีเคล็ดลับหรือวิธีการดีๆในการตอนกิ่งมะนาวก็อย่าลืม SHARE ความรู้ดีๆแล้วก็คอมเมนต์ล่างคลิปได้เลยครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตอนกิ่งมะนาวก็ไม่ใช่เรื่องยากก็ลองไปทำดูครับวิธีการขยายพันธุ์วิธีนี้หรือถ้าถนัดในการปักชำก็กลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำวิธีการปักชำเอาไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ตอนจบสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด SHARE กดติดตามช่อง SHARE ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ